กระทกรก เสาวรสดกมากดกจริงๆดกโพดดกโพดูสิคะ ท่านผู้ชมอุ้ย ผลสวยมาก สวยมากๆค่ะ อุ้ยใครไม่สะออนไม่ได้หรอกค่ะ ดูสิคะ อย่างกับไม่ใช่กระทกรก อย่างกับไม่ใช่เสาวรสดูสิคะ ผลอะไรจะขนาดนี้ดกโพดดกโพ เฮ้ย มะละกอก็ ดกโพดดกโพ มะละกอก็ดกโพดดกโพดูสิคะ เฮ้ย สะโอนเท ท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะกล้วยหอม หอมทองค่ะ ผลใหญ่มากออกเครือกำลังออกเครือค่ะ
ให้หอลูก
นี่ค่ะ ต้นพุทรา ผลดกมากค่ะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ย ห่อถุงแล้วนะคะนี่ ผลใหญ่ค่ะ พันธุ์อะไรคะพี่
พันธุ์ไต้หวัน
พันธุ์ไต้หวัน ที่เคย ลงไปแล้วครั้งก่อนนะคะเนี่ย ผลเต็มต้นเลยค่ะ ดูสิคะท่านผู้ชม เนี่ย พี่เขามัดถุง พี่วิธีมัดถุงนี่ พี่ต้องเลือกไหม
เลือกไอ้ที่ที่ไม่เป็นเชื้อราสนิมน่ะ
อืม
เลือกก็ก็คัดออกคัดออกให้ โอ้ย กิ่ง กิ่งหนึ่งก็ไว้ก็ดูกิ่งแข็งแรงนะ
อ่า
แล้วก็ว่า พุทพุทรา หนึ่งลูกใบใบใบห้าใบจะเลี้ยงพุทราได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งลูก สังเคราะห์แสงเนี่ยนะ
อ๋อ
อย่างไร
มีมีวิธีขั้นตอนคือ ใส่ถุง หนึ่งผลเนี่ยจะต้องดู นับใบห้าใบ
ใบ ถ้า
ต่อหนึ่งผล
ใบเยอะมันจะรสชาติมันจะ ไม่ได้
ถ้าไว้เยอะ ตามที่เขาออกผล รสชาติจะไม่อร่อยนะคะ
อืมมันจะจืด
มันจะไม่ได้ และผลก็ไม่ใหญ่ ไม่ได้ผลผลิตตามเป้า นี่ดิ
นี่เริ่ม
พี่ โอ้นี่เริ่มใหญ่แล้วนะคะเนี่ย ผลเขาขนาดน่าจะเท่า
เล็กกว่าข้อมือมั้งเท่าใหญ่กว่าอันนี้อ่ะ อันนี้นี่สำเน่มือเตียว
น่าจะ น่าจะเท่านี้นะคะ
ข้อมือเด็กอ่ะ
ข้อมือเด็ก ถ้าเขาใหญ่ จริง
ถ้าแก่แล้วเนี่ย
ถ้าแก่ถ้า
มันจองคือ
พอกิน จองเต้าจองเต้า นี่ก็ฝรั่งนะคะ
นี่หงปลาซื้อ
หงเป่าซื้อที่ว่าพันหนักหน่อย ครั้งที่แล้วยังไม่มีผลเลย แต่วันนี้ผลเยอะแยะเต็มต้นแล้วค่ะ ดูสิคะพี่เขา
มันร่วง
พี่เขามัด
เวสลัดลูกทิ้งตลอดเบอร์เบอร์พันนี่ไงมันสลัดต้องเด็ดทิ้ง อันนี้ก็
พี่เขาว่าพันนี้มันจะสลัดลูกทิ้งเอง
มันยาก
มันรักษายาก เนี่ยผลเริ่มมีผลใหญ่แล้วผลหนึ่งนี่ค่ะ ขนาดเกือบได้กินแล้วค่ะ เออ จ้า ดูสิคะ แต่ละต้นผลเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ เยอะจริงๆท่านผู้ชม แกดูแลดีมากเลยค่ะ จากที่เห็นแกทำกับข้าว ช่วงทำกับข้าว แกก็จะวนเวียนอยู่แต่ในสวน อันนี้แตงไทยนะคะ ปลูกทิ้งไว้ แต่ก็มีดอก นี่ค่ะ มีดอกสวยๆ ใบดูสิคะ แมลงกัด ไม่ได้ใส่สารเคมีเลยค่ะ แล้วก็มีฟักทองค่ะ กำลังออกดอกเลยค่ะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชม โอ้ย สวนเขามีทุกอย่างค่ะ ฟักทอง สามสี่ห้ากอ กำลังออกดอก นั่นก็กล้วยหอมทอง ออกเครือแล้ว ใส่ถุงมัด ใส่ถุงกันแมลงไว้ ท่านผู้ชมค่ะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ดูสิคะ ดกมาก ดกจริง อันนี้น่าจะ อันนี้พันแตงโมนะคะ ไม่ใช่ นี่ค่ะ พันแตงโมที่เคยลงไปแล้ว แล้วก็ออกผลมาเรื่อยๆ ดูสิคะ ผลผลิต ดีต่อใจมากเลยนะคะ ท่านผู้ชม มีก็กระทกรกค่ะ ผลดกมาก เกือบจะหมดแล้วนะคะเนี่ย แกเก็บขาย เก็บแบ่งปันเพื่อนๆ ญาติพี่น้อง ได้กินได้รับประทานกันทุกคนค่ะ แบ่ง แบ่งเพื่อนบ้างขายบ้าง ค่าปุ๋ยค่าฮอร์โมน นี่ค่ะ ผล ดกมาก แซ่บค่ะ เนี่ยโอ้ย ดูสิคะ ฝรั่งก็มีหลายพันหลายต้น โอ้โหท่านผู้ชมค่ะดูสิ พามาดูต้นเล็กนิดเดียว ต้นเล็กแต่ออกผลแล้ว ใส่ถุงมาแล้วค่ะนี่ค่ะ โอ้ย อะไรจะขนาดนี้ ดกมากๆดกทุกต้น พุทราก็ผลดกทุกต้นเลยค่ะ
ตู้เนาะ
เนี่ยข้างหน้านี่นะ ผลหนึ่งผลนี่ ใกล้กระทกรกนี่นะ
อ่ะ อ๋อหกบาซื้อเมียนใบเดิมสเลอะเด็กเมียนะหรอ
อ๋อหงเปาซื้อ อันนี้ผลใหญ่
โอ้ยเต้าเกียวไปหน้ามือว่ะละออแต่เปลือก
ใบใหญ่มาก
เลี้ยงเหมือนกันแต่ไม่ติด
แต่แกว่าไม่ค่อยติด แต่ก็นู่นค่ะกำลังปลูก
ไม่เด็ดเด็ด
กล้วย
ยอดให้มันติดมันก็ไม่ติด
โอ้ไม่เด็ดยอดออกก็ไม่ติด โอ้โห
เด็ดแล้วก็ไม่ติด
รักษายากจริงๆดูแลยากจริงๆค่ะพันนี้แกบอก
แบบเคยนักลุ่มกี่กี่บนทุกคนแหละ
แกบอกไว้ว่า ดูในกลุ่ม YouTube บนทุกคนเลยพันนี้ไม่ค่อยได้ผลผลิต
ฝรั่ง
นี่ค่ะ แกกำลังปลูกกล้วยหอมนะคะ เยอะเลยค่ะที่ของแกไม่เยอะแต่ว่าแกปลูก ทุกอย่างค่ะ มีลำไยนู่นค่ะลำไย ต้นลำไย ทั้งพืชผักสวนครัวก็มีนะคะ นี่ก็ชา ใบชะพลู แก้ปวดฟันได้นะคะใบชะพลูนี่ค่ะ เขาว่าเอาไป อมกับเกลือก็จะหายปวดฟันนะคะใบชะพลูเนี่ย ดูมะละกอพี่เขาสิคะ ผลดกมาก
ฮอลแลนด์
อันนี้ฮอลแลนด์นะคะดูสิคะโอ้ยท่านผู้ชม ผลตั้งแต่ โอ้ย ไม่ถึง เม็ดเริ่มออกผลดูสิคะ เยอะแยะเลย กลัวแต่ว่าจะล้มซะก่อนน่ะ
จะโค่น
แล้วอีกอย่างก็ติดสายไฟด้วย ติดกันนี่ก็พุทราค่ะ โอ้ยดกมาก ดกจริงดกโพดดกโพ
มุนมุนหนึ่งจอบให้ท่านเดชอัดเดช
ฝากกดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวจะอัปเดตมาให้รับชมได้ ดูอีกตอนผลที่มีผลใหญ่ๆ น่ารับประทานนะคะ ตอนนี้กำลังพี่เขากำลังมัดกำลังเลี้ยง ลูกอยู่ บำรุงเต็มที่ ดูสิคะโอ้ย สะอ่อนแท้ค่ะ สะอ่อนจริงๆ
ได้ตลอดตลอดกันนะ
อ่า กระทกรกก็โอ้ย มีทับทิมด้วยนะคะเนี่ย ทับทิม ผล นี่ค่ะ ไล่ ดูตามกันดูนะคะ ผล อันนี้มะม่วงพันธุ์ไรเนี่ย
น้ำดอกไม้เบอร์สี่
น้ำดอกไม้เบอร์สี่
มันมีสีทองเนาะ อันนี้เบอร์สี่ก็
เดี๋ยว
มะม่วงโบราณอ่ะ
รอ รอติดตามรับชมว่าปีนี้จะออกดอกไหมคะ
ลุ้นลุ้น
ลุ้นลุ้นรอลุ้นกันค่ะ อันนี้ก็ผักปังหรือผักอะไร คนไทยไม่รู้จักชื่อค่ะ รู้แต่จากรู้จักชื่อแต่ภาษาเขมร เขมรเขาเรียกว่าจันลวงค่ะ ภาษาไทย ไม่รู้จัก ผักปังอะไรนี่แหละค่ะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ ตอบมาด้วยนะคะ กระทกรกดูสิคะท่านผู้ชม ผลตั้งแต่ หน้าบ้านยันหลังบ้าน ดูสิคะ ผล สวยมาก ไม่มีแมลงเลย
เจ็ดมันแม่เอาเกียบไปนะ
เงาวับเลยค่ะดูค่ะ โอ้ สวยงามอลังการ แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม
กดไลค์กดติดตาม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เรามาอัปเดตกันค่ะว่าพุทราจะได้ รสหวานขนาดไหน ขอบคุณค่ะ